โอเคนะฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับกล่องพัสดุปริศนาอีกแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครติดตามสำหรับช่องเรามาเป็นอย่างดีนะครับ ผมเคยโพสต์ไปแล้วนะ รู้สึกจะช่วงเดือนพฤศจิกาหรือเปล่า ที่ ผมโพสต์ไม่ใช่พฤศจิกาพฤษภานะฮะ ที่ผมโพสต์ไปว่าผมเนี่ยได้ทำการ pre-order อ่าเซตสี่นะครับ box set สี่ไว้แล้ว สำหรับ Who Made Me a Princess นะครับ ก็ มีตั้งไว้ข้างหลังให้ดูนะครับ ก็คือ เซตหนึ่งนะครับ เซตสองแล้วก็เซตสามอันนี้ก็เป็นเซตสี่เซตสี่รู้สึกว่าจะเป็นกล่องสีแดงนะฮะ อืม เปิดไงครับเนี่ย เปิดด้านข้างครับ กล่องสภาพยับเยินพอสมควรเนาะอ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ให้ละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะสั่งเนี่ย ก็ ก็จะขึ้นภาพมาให้นะครับสำหรับคลิปที่สอนเนี่ยว่าสั่งยังไงนะครับ ก็ไปตามคลิปนี้นะครับ ค้นภายใน channel ผมหรือไม่ก็ ถ้ามีลิงก์ก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับวิธีการสั่งเนาะ อันนี้ผมสั่งผ่านอ่า G-Market นะครับผม ก็เขาส่งไวมากนะ เอาจริงๆเขาส่งมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับ แต่ติดอยู่อย่างเดียวก็คือ เอ่อเที่ยวบินเนี่ยหาวันหาแบบหาเที่ยวบินส่งไม่ได้นะครับ ติดโควิดเนาะก็เลย เสียเวลาไปประมาณ กี่วันวะนะ รู้สึกจะเพิ่งส่งวันที่ยี่สิบ จะขยับวันที่ยี่สิบนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดมั้ง เสียเวลาไปประมาณสิบเก้าวันหรือสิบหกวันนี่จำไม่ได้ ก็ จริงๆเขาส่งไวมากนะ ถ้าเป็นประเทศอื่นนี่เขาก็คือส่งถึงแล้วนะครับ เพราะผมเห็นคอมเมนต์รีวิวเขา รีวิวกันตั้งแต่วันประมาณที่วันวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดแล้ว แต่อันนี้ของผมเพิ่งได้วันที่ยี่สิบสามนะฮะ ก็คือ วันนี้วันที่ยี่สิบสามนี่แหละ ก็ไม่รู้ว่าคลิปจะลงวันที่เท่าไหร่ แต่น่าจะลงวันนี้แหละมั้ง อันนี้ก็เป็นบล็อกนะครับ เป็นน่าเป็นสีแดงออกเลือดหมูหรือเปล่า นะครับ ก็ชื่อภาษาเกาหลีผมอ่านไม่ออกนะครับ คือลองพยายามอ่านแล้วล่ะ แต่คือแบบ ก็อ่านไม่ได้ ก็ภาษาอังกฤษนะครับ one day I become a princess โอเค โอเค เดี๋ยวเราลอง unbox กันเลยนะฮะ ผมก็จะพยายามแกะให้ ไม่เสียหายที่สุดนะ โอเค โอเค ไม่เป็นไร โอเค อย่างอื่นแกะพลาสติกก่อน <laughs> ชิบ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ กล่องก็เหมือนเดิม ติดอยู่อย่างเดียวก็คือ อันนี้เป็นด้าน อันนี้แล้ว เหมือนว่าจะต้องกลับอย่างนี้เนี่ย เพราะว่ามันสอนกลับ ก็แครอทตูนนะครับ แต่นิยายเนี่ยเขียนโดยภูตันนะครับ แต่คนวาดแครอทตู มันไม่ใช่คนวาดแต่เรียกว่า สำนักพิมพ์มันอะ <laughs> แต่คนวาดคือสปูนนะครับ โอเค unbox ออกมานะครับ ก็จะเป็น อันแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่า เห็นบอกว่าเป็นที่ติด เป็นที่ติดอ่าหลัง อืม เหมือนเป็น pop-up เลยว่ะ <laughs> เอาไว้ตั้งหรือเปล่า ที่ติดหลังโทรศัพท์พวกจับอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ ต้องลองแกะออกมาให้ดูใช่ไหม ได้ได้ได้ อันนี้เป็นกาวนะฮะ แกะได้ อ่า ดู เขามีเขียนบอก เหมือนว่ามันจะยืดได้นะ แต่ผม อ่า ยืด ลองยืด ลองยืด นี่นะฮะ เอาไว้ติดนะฮะ เอาไว้ติดแล้วก็ยืดออกมาตั้งเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นปุ่มกดได้ตรงนี้ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่ได้ใส่ใจนะฮะ เพราะว่าเป็นลูคัส <laughs> เพราะเป็นลูคัสนะฮะ ผมเลยไม่ใส่ใจ โอ้ย โอเค อย่างต่อไปนะครับ ก็เป็น จะเรียกว่าโปสการ์ดหรือเปล่า โปสการ์ดนะครับ ตัวของอาร์ตี้กับเซนิสนะครับ ผมคิดว่าการลงสีเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ แต่อาจจะถูกใจทุกคนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหน้าตาดีทีเดียวนะครับ โปสการ์ดนี้ โอเค นะครับ นี่ <laughs> ต่อไปนะครับ เป็น อ่า สติกเกอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟลิกล้วนๆนะฮะ มีกุหลาบให้แกะด้วย <laughs> อันนี้เป็นเฟลิกหน้าตา หน้าตาคิกขุมากเลย ก็จะเป็นเฟลิก แล้วก็ อันนี้ไม่มั่นใจว่าทำไมเฟลิกไม่ใส่ในซองให้ เฟลิกโดนเนรเทศเหรอ ทำไมคนที่เหลือถึงอยู่ในซองล่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอเค ฉีกออกมา นี่ผมจะได้เกินว่ะ อันนี้เป็นตัวของอีเซเคียวนะครับ พระเอกหัวขาวเรา เราเล่น ไม่ใช่พระเอก พระเอกก็ได้ พระ พระรอง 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 อ่ะ นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ลิลลี่ <laughs> ว่าแล้วผมต้องได้ซ้ำ ผมต้องได้เกินว่ะ ลิลลี่นะครับ ผมก็ น่ารักมาก ผมพูดเลยว่าลิลลี่นี่เปรียบเสมือนนางเอกคนหนึ่งได้เลยเนี่ย แล้วก็เฟลิกซ์นะ ได้ซ้ำ <laughs> หวังว่าเขาจะใส่ผิดไหมให้ผมหนึ่งอันหรือเปล่านะ แพ็ค แพ็คมาเกินนะฮะ แล้วก็ตัวของ อ่า ลูคัสนะครับ อ่า พระเอกเรา เฉพาะในนิยายนะ ตอนนี้มังฮวายังไม่รู้ว่าเป็นพระเอกหรือเปล่า แล้วก็ตัวของ เตนิสนะครับ ผู้น่าสงสาร โอเค ก็ลงประมาณนี้นะครับสำหรับสติกเกอร์ ก็จะมีมาให้กี่คนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า มีมาให้ห้าคนนะครับ ส่วนอันนี้ ของแถมครับ <laughs> ของแถมอยู่ดีๆแบบ มันก็มาอยู่ในกล่อง คือเอาจริงๆ น่าจะไม่มี ไม่มีเกินอย่างนี้นะ หรือจะมีคนเรียกร้องพี่เกมแจกเลย เกมแจกเลย ไม่แจก อันนี้ก็จะเป็นตัวของ หนังสือมังฮวานะครับ เล่มหนึ่งกับเล่มสองเนี่ยจะมีประมาณสิบสองตอนนะครับ แต่ตอนที่ เล่มสองถึงเล่มเล่มสามกับเล่มสี่เนี่ยน่าจะมีสิบห้าตอน สองสี่หกแปดสิบ สองสิบสี่สิบห้าโอเคมีสิบห้าตอนตั้งแต่ตอนที่สี่สิบถึงตอนที่ห้าสิบสี่นะครับมีลาเซียสพูนเนี่ย ก็จะเป็นตั้งแต่ตอนที่ป้าป๋าเนี่ยสูญเสียความทรงจำแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนที่ออกมาแล้วนะครับ ก็คือหนีออกจากวังมา บ๊ายบายป้าป๋าแล้วก็จะมีลูคัสไปต้นไม้โลกนะฮะแล้วก็มีอาร์ตี้ไปจนภัยข้างนอกนะฮะ <laughs> มีถึงป้าเทนนิส ป้าเทนนิสได้จากไปนะครับ แล้วก็ตัวของอาร์ตี้เนี่ยกลับไปหาพ่อนะฮะเพราะว่าคิดถึง แล้วก็จะมีตอนพิเศษนะครับ ตอนพิเศษก็คือตอนไปเที่ยวนะฮะ ไปเที่ยวอ๋อไปเที่ยวชายหาด มีแผ่นเดียวแล้วก็มีวาดอะไรนิดหน่อย ก็สำหรับตอนพิเศษก็เดี๋ยวเจอกันที่ Discord ประจำช่องเราแล้วกันเนาะ <laughs> ครับใครที่อยู่ใน Discord โอเค <sighs> ผมขอแป๊บนึงนะฮะ ร้อนมากตอนนี้ผม <laughs> อยากจะบอกว่าตอนนี้คือเหงื่อท่วมตัว เหงื่อท่วมตัวมากๆ โอเค อันนี้เป็นหนังสือเล่มสุดท้ายนะฮะ เป็นแฟนสพูนะฮะ แล้วก็เป็นรูปโคนะฮะ มีปากกาลิประยับ มงกุฎด้วยนะฮะ ข้างหลังก็ เป็นอาร์ตี้กับโคนะครับ เป็นรูปที่อ่า วาดขึ้นนะครับ ในเรื่อง แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะครับ ที่โคเอ้ยที่สพูเนี่ยก็ได้วาดไว้ อันนี้เหมือนจะเป็นพวก fan art หรือเปล่า ไม่มั่นใจ ให้เรา ให้ดูด้านหลังเล่มนี้ก่อน <laughs> โอเค อันนี้ก็คงจะเป็นพวก fan art ให้พวกการ artwork นะครับ มือผมสั่นมากตอนนี้ <laughs> นี่ครับการวาดลิลลี่ อันนี้จะเป็นปรากฏอยู่ในตอนที่สองนะครับ ตอนที่ลิลลี่เนี่ย เล่าเกี่ยวกับเรื่องนะฮะ แล้วก็อาร์ตี้ โค อาร์ตี้กับโคนอนด้วยกัน อันนี้โอเค ก็เยอะมากนะฮะ ไม่มั่นใจว่าให้ระบายสีตามหรือยังไง <laughs> มันเป็นสมุดวาดภาพระบายสีเหรอ อารมณ์ประมาณนี้เนาะ ก็ด้านหลังก็มี ขาวให้ ไม่มั่นใจว่าเขาให้เอามาระบายสีหรือเปล่า <laughs> มันก็กระไรอยู่นะให้เอามาระบายสี แต่ก็อาจจะอาจจะใช่นะสำหรับเล่มนี้ ก็เป็น artwork นะฮะ สวยมากเลยตรงทำเป็น แวววาวตรงพวกมงกุฎแล้วก็เครื่องประดับนะฮะ โอเคอารมณ์ประมาณนี้นะฮะสำหรับ สำหรับการรีวิว box set นะครับ สำหรับวิธีการสั่งก็ได้บอกไว้ทางต้นคลิปนะเนาะ สำหรับใครที่ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์ไว้นะฮะ ถ้าหากว่าผมบอกว่าในคลิปแล้วผมจะไม่ตอบนะ <laughs> วิธีการสั่งบอกนะ เนี่ยก็ไปดูคลิปนี้สิ โอ้โห ไม่มีใครคิดจะไป search เลย โอเคนะครับ ก็ เจอกันได้ใหม่ในคลิปรีวิว box set ที่ห้านะครับผม ตอนนี้ก็ ผมก็มีอยู่สี่ box set นะครับ แล้วก็มีนิยายอยู่สามเล่มครบนะฮะ ก็เป็นของภาษาเกาหลีหมดเลยนะฮะ ผมไม่คิดว่าจะซื้อภาษาอื่นมานะ นอกจากภาษาไทยจะลง ถ้าภาษาไทยมาเนี่ยก็อาจจะทำภาษาไทยนะฮะ อาจจะซื้อมาสะสมแหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็อ่ะจากลาด้วยลูกค้าแล้วกัน สวัสดีครับ